สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับผมที่จะเป็นการล็อกอินปกติถ้าเป็นตัวใหม่เข้าล็อกอิน3วันมันจะแจกฟรีให้เรา1ตัวเนาะแต่ว่าสัปดาห์นี้ครับเราล็อกอินจะได้เป็นของทั่วไปวันที่7จะได้เป็นของซาโบครับต้องบอกไว้ก่อนว่าพลาดไม่ได้นะครับทุกคนสมมุติว่าถ้าเราพลาดวันใดวันหนึ่งไปอะล็อกอินเรามันจะไม่ถึง7วันแล้วก็จะไม่ได้ซาโบนั่นเองส่วนทางขวามือครับจะมีหัวกระต่ายแบบเฮ้ยหัวกระต่ายหัวแครอทนี่ทีละ5เลยเหรอก็ใช่แล้วครับผมเอาไว้แลกเป็นอาวุธเทพนะครับซึ่งสามารถเติมได้6เหรียญจะได้กลับมาที่40ครับผมแต่ก็ค่อยๆเล่นค่อยๆดูแล้วกันถ้าไม่ทันหรือไม่ถึงจริงๆวันสุดท้ายค่อยเติมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดของอีเวนต์กันนะครับทุกคนว่าข้างในกิจกรรมจะมีอะไรบ้างครับผมจิ้มเข้ามาเลยก็ตอนนี้ครับสังเกตว่ามันจะมีคำว่า flash sale ครับผมยังคงอยู่นะครับแต่ว่าของรางวัลข้างหลังมันเปลี่ยนซึ่ง5กล่องข้างหน้านี้เหมือนเดิมเป๊ะครับผมจะเปลี่ยนแค่2กล่องข้างหลังครับผมถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากครับ29 บาทได้กลับมาขั้นต่ำอยู่แล้ว 4,000 เพชรนะครับผมเพราะว่า มันให้20กล่องครับเพชร300มันจะออกรัวๆครับผม10กล่องแล้วก็ได้ 3,000 แล้ว 5,000 ก็ได้6 7 8นะครับแล้วแต่ดวงครับผมสูงสุดก็ 8,000 เพชรต่ำสุดก็ผมให้ประมาณ 4,000 เพชรแล้วกันซึ่งไม่เคยเปิดได้ต่ำกว่า 4,000 สักทีนะครับผมต่ำสุดก็อาจจะเป็น 5,000 เลยก็ได้นะครับผมคือมันไม่ได้ออกแบบยากขนาดนั้นนะครับเพชรก็ใครที่มีแบบ ไม่ได้แบบโอ้ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้น29 บาทใครที่ยังพอไหวก็เติมได้นะครับผมใครที่เพชรไม่พออย่างนี้ก็จัดไปนะครับผมส่วนแพ็คอื่นๆผมจะยังไม่ขอพูดถึงเพราะว่ามันยังไม่สำคัญนะครับทุกคนขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะมาดูที่ตรงแลกตัวละครครับตรงนี้มันจะเป็นการเอาตัวละคร5ดาวเข้าไปแลกครับผมมันจะเอามาให้เราแลกสายละ1ตัวครับผมรูปปีกจะเป็นโรบินนิวเวอร์ครับรูปหมัดจะเป็นซาโบสีเขียวจะเป็นโดฟามิงโกครับแครอทซิลเวอร์เลลี่แล้วก็ลูฟี่เกียร์สี่ครับผมโดยแต่ละตัวจะแลกเป็นของที่เป็นแบบตายตัวนะครับผม ก็คือ 5,000 เพชรบวกกับตัวของรูปปีกต้องเป็นสายกัปตันเท่านั้นนะครับผมถึงจะเอามาใช้แลกได้แล้วก็ตัวของซาโบก็ต้องเป็นรูปหมัดที่เป็นสาย support นะครับที่จะเอามาแลกได้นั่นเองนะครับผมโดฟามิงโกเหมือนกันต้องเป็นสายสีเขียวที่จะเป็นไอ shooter นะครับผมก็มีหลายตัวที่จัดอยู่ในหมวดตัวละครเหล่านี้นะครับผมก็สามารถที่จะหามาแลกแต่ 5,000 ผมก็ยังมองว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่ครับผมเราค่อยๆเล่นค่อยๆแบบเก็บไปดีกว่าแต่ก็อย่างว่าครับถ้าเราขาดจริงๆเหลือไม่กี่ตัวก็จัดไปเลยครับผม 5,000 นั้นเราแบบแป๊บเดียวเราก็ได้มาแล้วเนาะการสุ่มถังครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะมาดูสุ่มถังครับผมจะพาทุกคนมาดูอาวุธเทพครับทุกคนแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอแวะร้านในนี้ก่อน ขอซื้อแครอทมาสัก 2 อัน เพื่อที่จะไปไอปลดล็อกให้ทุกคนดูครับผม แล้วก็ขอรับ login รายวันก่อนนะครับผมเอาแครอทไปแบบปลดล็อกให้ทุกคนดูหน่อยหนึ่งละกัน มาครับผมนี่ One Piece Holiday ครับ มันจะมีทั้งหมด 3 อันเหมือนเดิมครับ Epic Hero ครับผม unlock ไปเลยมาบเข้าให้ใช้ทั้งหมด 50 ครับ แล้วก็เอาของร้านอาวุธปกติก่อนครับมาบเข้าให้ 100 ครับผม แล้วก็อาวุธสุดโหดครับ unlock ไปปั๊บ500 แต้มนะครับผมที่จะเอามาแลก ส่วนของข้างในก็มี 5 ชิ้นครับผม ชิ้นแรกก็ป้องกันสถานะกลายเป็นหิน ชิ้นที่ 2 ป้องกันสถานะโดน stun ครับ ชิ้นที่ 3 รับ damage เบาลงได้ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาสต้านทานสถานะทุกสถานะ แต่ว่าไม่ 100%ครับ ชิ้นที่ 4 ครับผมต้านทานกลายเป็นน้ำแข็งนะครับผมต้านทานโดนแช่แข็ง 100%เลยนะครับผมพวกเนี้ยกลายเป็นหินโดน stun โดนแช่แข็งนี้ 100%เลย ชิ้นสุดท้ายครับ บวกเลือดบวกบล็อก แล้วก็โอกาสต้านทานทุกสถานะแต่ไม่ 100% 15%นะครับผมอัพเต็มก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ขอดูก่อนครับทุกคน อัพเต็มอัพเต็ม ถ้าอัพเต็มนั้นหรืออยู่ที่ 25%เองครับผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่ามันดีไหม ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีนะครับไอตัวของเสื้อโดฟานะ ถ้าจะแลกจริงๆ เราไปแลกพวกป้องกันกลายเป็นหินดีกว่า เพราะว่าตัวหลักๆไอตัวเลลี่คนเล่นเยอะเดี๋ยวคาริน่ามาครับผมป้องกัน stun อย่างนี้โดฟามิงโก้คนเล่นเยอะจะช่วยได้เยอะครับผมมีทุกป้องกันยกเว้นป้องกันใบครับผมทางเกมจะทำไอเทมป้องกันสถานะใบเป็นของ rare หรือยังไงครับ หรือเขาอยากให้เราไปเล่นตัวของนกฟินิกซ์อมตะมันโก้กันนะครับผมมันโก้โอกาสใบ 75%ผมบอกได้เลยว่าหยิบมันโก้มาเป็นตัว speed นะครับผม ตอบโจทย์สุดๆครับ โอกาสใบ 75 นี้คือแทบจะชนะไปเลยนะครับทุกคนอีกฝั่งปล่อย skill ไม่ได้นี่คือจบเลยนะครับผมเกมนี้แบบ skill นี้โดดเด่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีถึง 500 จริงๆ แนะนำกลายเป็นหินหรือกลายเป็นต้านทาน stun นะครับ อันนี้จะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ โอเค ในเมื่อแต้มมันหายากเรามาไล่ดูกันครับ แต้มมันหาได้จากไหนก็เริ่มจากตรงนี้ครับผมการสุ่มถังครับ มันจะได้กลับมาทั้งหมด 14 แต้มนะครับผม 14 หัวแครอทนี้เนาะนี่ก็คือ 4 รอบได้กลับมา 56 นะครับผม แล้วก็ยังคงเป็นนิโคโลบินอยู่นะครับผม 150 การันตี แล้วก็จะได้กลับมาอีก 4 ตัวครับสัปดาห์นี้ ซึ่งแน่นอนผมต้องจัดการมันแล้วแหละ สัปดาห์ที่แล้วผมได้แค่ 13 ดาวเองครับทุกคนแม่งได้อย่างน้อย ต่อไปครับ สุ่มโดยใช้แก้วครับ สุ่มโดยใช้แก้วนี้ได้กลับมาทั้งหมด 10 อันนะครับผมหัวแครอทนะ แล้วก็ได้เป็นพวกแพ็คเขียว 150 ครับ แพ็คส้ม 100 ก็โอเค ไม่เลวร้ายครับผม แต่ว่าถังได้กลับมาแค่ 7 ถังครับ น้อยเกิน Lucky Spin ครับก็คือหมุนวงล้อหมุนวงล้อนี้ก็ได้หัวแครอทกลับมาอีก10ครับถังได้กลับมาเท่าไหร่เอ่ย10 20 30 45ถังครับเหมือนเดิมยังคงเยอะอยู่แล้วก็นี่เลยครับผม ที่หมุนแบบพิเศษครับผม super lucky นะครับก็คือมันจะได้ครับครบ400นี่มีแถมหีบตัวละคร10ดาวมาให้เราด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าหัวแครอทได้กลับมาแค่6อันนะครับผมน้อยเกิน ต่อไปจะเป็นการสะสม VP ครับทำภารกิจรายวันได้วันละ50หรือถ้าเราเติมมันก็จะสะสมตรงนี้เนาะ One Piece Box Set ครับข้างบนเราไม่ต้องดูเลยนะครับทุกคนข้ามได้ข้ามไปเลยคือไม่มีอะไรน่าสนใจผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนซื้อเขาหรือเปล่าเขาเลยเอามาขายแบบซ้ำๆอยู่อย่างนี้ครับผมถ้าไม่มีคนซื้อก็ไม่รู้ว่าจะเอาลงมายังไงเอาลงมาทำไมนะครับทุกคนใครที่เคยซื้อของเหล่านี้ มาบอกผมทีนะครับผมใครที่เคยกดซื้อซึ่งตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยกดซื้อเลยนะครับทุกคนผมมองว่ามันแพงมากเลยเราเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นมันจะคุ้มกว่าเนาะแต่ว่ามีของที่น่าจะเสี่ยงดวงอยู่ตรงอันสุดท้ายครับ5กล่อง 3,000 ตกกล่องละ600อีกแล้วครับผมก็ถือว่าแพงนะแต่ว่าของข้างในอ่ะมันจะเป็นนี้สุ่มเอาหัวกระต่ายครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับของเทพนะครับทุกคนใครที่อยากเสี่ยงดวงก็ ต้องลองต้องจัดครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอารหัสไก่มาเทสแล้วกันนะครับทุกคนแต่ผมมองว่าแบบต้องยากมากๆครับกว่าที่เราจะได้200อ่ะเต็มที่นี้2-3ครับกับแครอท3อย่างนี้ครับผมเพชร100อันนี้แต้มเนี่ยอย่างละ100ผมว่ามันต้องออก ง่ายแน่นอนครับไอ้พวกเนี้ยก็ลองดูครับใครอยากเสี่ยงดวงอยากได้วุฒิเทพครับจัดไปเลยเนาะต่อไปครับผมช็อปฮีโร่ซูครับ ตรงนี้พยายามเก็บ10ดาวนะครับผมแล้วก็มันจะมีกล่องนี้ครับทุกคนนี่5กล่อง 1,000 คุ้มมากๆนะครับกล่องละ200แต้มเองดูของรางวัลข้างในครับผมนี่โหอย่างสุดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน ผมจะมาแลกแล้วก็เปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่ามันคุ้มจริงๆหรือเปล่าก่อนอื่นนั้นผมต้องเปิดเอาตัวละครไปย่อยก่อนครับ มา ผมไปย่อยมาแล้วทุกคน 20,000 แต้มแล้วเราตัดมาดูตอนย่อยเสร็จเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันได้ทั้งหมด20กล่องนะครับทุกคนนี่เฮ้ย20ครั้ง100กล่องต้องพูดอย่างนี้ครับ100กล่องเดี๋ยวไปเปิดก่อนเลยทุกคนแม่งผมชอบแบบลืมแบบแลกไว้จบคลิปเราไม่ได้เปิดตลอดครับเฮ้ยโอ้ผมมี 1,000 นี่หว่าเฮ้ยเราต้องไปหมุนแล้วโอ้โหได้กลับมาเยอะเลยนะเนี่ยได้กล่องไอ้ตัว10ดาวด้วยครับโอ้โหซุปเปอร์เก็บมายังไง 1,000 วะเนี่ยลืมเปิดครับมาไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะหีบนั่นละมา100กล่องครับดูยังไงก็คุ้มครับทุกคนมีได้เพชรด้วยมีได้แบบแต้มอันนี้ด้วยนะครับผมแต้มใบไม้แล้วก็ยังได้แต้มแบบฮีโร่โซกลับมาด้วยนะครับทุกคนจัดไปเลยครับไม่พูดมากครับผมปาบเข้าให้100กล่องครับเอ้ย400ครับผม6นับเพชรก่อนนะครับผม7 8 9เฮ้ยเนี่ยแต้มแบบได้ทีละ500 500กลับมาเยอะนะครับทุกคน10โหนี่ได้ 1,000 ด้วย500อีกโอ้โหคุ้มครับทุกคนเนี่ย500 500เยอะคือได้แบบ คุ้มสุดๆครับยังไงก็ต้องคุ้มอยู่แล้วเพชรก็ได้กลับมาประมาณเฮ้ยแต้มฮีโร่โซนี่แบบ ได้กลับมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยได้เกือบหมื่นครับผมเพชรก็น่าจะประมาณ 2-3 พันอยู่นะครับทุกคน ก็โอเคแต้มแบบนี้ แต้มใบไม้ด้วยอย่างเยอะครับทุกคนก็โอเคครับคุ้มมากๆนะครับผมอย่าลืมแลกกันด้วยนะไอตัวของช็อปฮีโร่โซเมื่อกี้เนี่ยก็สิ่งแรกเลยแนะนำกล่องเมื่อกี้ครับผมแล้วค่อยเก็บพวก10ดาวแล้วก็นี่หัวกระต่ายด้วยนะครับผม10ดาว6ดาวก็ว่าไปนะครับทุกคน ช็อป diamond ครับช็อป diamond ก็เหมือนเดิมครับผมเหรียญขาดไม่ได้นะครับผมต้องซื้อให้ครบนะแล้วก็ข้างล่างครับ 2,000 เพชร10 กล่องอันนี้ก็จัดเลยครับกิจกรรมใช้เพชรใครขาดเท่าไหร่จัดได้นะครับผมเฉลี่ยตกกล่องละ200เพชรเองซึ่งไม่แพงครับผมน่าที่จะสุ่มหาอยู่ก็เป็นแบบกล่องเมื่อกี้เลยนะครับผมจัดไปเลยแล้วก็แต้มใบไม้ครับอันนี้ถังแรกให้ครบนะครับ แล้วก็นี่ก่อนสิ่งอื่นใดก็ต้องมาแลกกล่องนี้เหมือนเดิมครับน่าจะได้20เหมือนเดิมครับทุกคนแล้วก็แลกไอตัวของหัวแครอทครับผมอันนี้จัดไปเลยครับผม20ยังไงเราก็แบบคุ้มค่าอยู่แล้วที่แต้มผมไม่พอครับทุกคนได้15เอง ก็มันจะได้20กล่องเหมือนเดิมเนาะแล้วค่อยมาเก็บถังให้หมดครับส่วนหีบก็ไม่ต้องเก็บแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะมีหีบฮีโร่แบบ EXP สีเขียวนี้กันโอ้โหมากมายก่ายกองเลยนะครับผมน่าจะมีล้นคลังกันอยู่นะครับตอนนี้กิจกรรมใช้เพชรกลับมาสักทีหนึ่งครับทุกคน500 1,000 2,000 4,000ครับ 8,000 โอ้โหได้ถังมาแค่18ถังครับใช้ไป 8,000 แต่ก็ได้แครอทอยู่ 15,000 ได้แบบโดฟามิงโก้ครับ 30,000 ได้ชอปเปอร์ที่ของรางวัลน้อยมากครับ 60,000 ได้ โรบินนิวเวิร์ครับแม่ของรางวัลน้อยเกินครับผม 100,000 150,000 180,000 201,000 แล้วก็ 270,000 ซึ่งของรางวัล ไม่คุ้มเลยครับทุกคนแม่งแบบอะไรครับเนี่ยก็แนะนำใช้ 60,000 พอนะครับเพราะว่าถ้าใครที่อยากสุ่มเสี่ยงดวงอ่ะซื้อกล่องไป10กล่องมัน 30,000 อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครไม่ซื้อก็ใช้แค่ 15,000 นะครับออโดฟามิงโก้ก็พอแล้วเพราะว่า 30,000 นี้แบบ แทบไม่มีอะไรคุ้มเลยครับผมแต้มนี้ 250,000 ก็อย่างน้อยแต้มกิว10,000เดียวครับแทบไม่คุ้มเลยนะดูดิ 60,000 ได้ชอปเปอร์ตัวหนึ่งโอ้โห จบครับทุกคนไม่ไหวจริง 60,000 มันคุ้มตรงมันมีเหล็กด้วยนะครับผมที่อยากให้ใช้มาเพราะว่าเหล็ก 6,000 นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วก็ได้แบบโรบินด้วยนะครับผมถือว่าไม่เลวร้ายเนาะยังไงก็ ลองดูครับถ้าไม่ดันถึง 60,000 จริงๆก็ใช้สัก 15,000 พอนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นการสะสมตัวละครทุกสายนะครับผมมีครบทุกสายสายละ4ตัวก็จะได้แพ็คเขียวแพ็คส้มอย่างละ50วางกระต่ายด้วย2ครับแล้วก็ได้แต้มอันนี้ 1,000 เอาไว้มาแลกนี่ร้านค้าร้านนี้นะครับผมอันนี้ก็ผมยังแนะนำให้แลก10ดาวนะครับผมหรือกล่อง6ดาวเหมือนเดิมเพราะว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับส่วน 2,000 แต้มได้1หัวอย่าลงไปแลกนะครับแพงมากเลยนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะแพงมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับผมไม่คุ้มเรา 2,000 มาแลกตัว6ดาวนี้แบบได้อย่างนี้คุ้มกว่าเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่หรือผู้เล่นเดิมอยู่แล้วที่ตัวยังไม่เยอะนะครับผมก็พยายามแลกไอตัว6ดาว15ดาวมาให้หมดก่อนอันนี้ค่อยมาเก็บก็ได้ครับผมส่วนแต้มอัพเลเวล140เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่คุ้มเราพยายามหาตัวละคร15ดาวให้ได้สัก 15 ตัวแล้วกัน 14-15 ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะเอาลงระบบ 33 มีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับผมเราค่อยมาแลกอัพไอ้นี่เต็มหรือว่าใครแบบสาย arena ตีเฉพาะ arena ในเซิร์ฟผมเล่นแค่ 6 ตัวครับ จัดแต้มนี้ไปเลยถ้างั้นอัพเลเวล140 ให้มันเต็มนะครับผมทีมจะได้เก่งขึ้นนั่นเองเนาะไอ shop pirates นี้ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ One Piece Holiday ก็ที่เราพูดถึงกันตอนแรกนะครับผมพยายามหาแต้มมาเนาะส่วนสัปดาห์นี้มี 1 แถม 1 มาแล้วนะครับสำหรับโรบินเนเวอร์ตัวใหม่ล่าสุดนั้นเนาะก็พยายามเก็บให้ครบครับผมนี่โรบิน เลลี่ครับผมมีตัวละครหลักๆซาโบโดฟาก็ถือว่าโอเคครับผมตัวละครแรกๆมันก็ปลดออกไปแล้วเนาะพวกแฟรงกี้พวกซันจิอะไรอย่างนี้นะครับผมอุซบก็โดนปลดไปแล้วเนาะ Lucky Point เหมือนเดิมครับอันนี้จะเป็นการเติมสะสมนะครับผมวันละ 29 บาทก็คือเติมขั้นต่ำ100 เพชรนั่นเองนะครับผมนี่วันสุดท้ายวันที่ 7 มีกล่องโควิด -19 ให้เราด้วยครับแม่ตามมาหลอกหลอนอีกเปิดไม่เคยจะออกสักทีหนึ่งก็รวมๆแล้วกิจกรรมนี้ผมมองว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนสำหรับผมนะผมมองว่ายังไม่ค่อยดีครับเปิดหีบ 75 หีบเมื่อกี้ก่อนแต่มันดีตรงมันให้ของเรานะครับผมเนี่ยพวกหีบนี้ทำให้ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมเอาไปแลกอะไรต่างๆนานาโดยรวมๆอ่ะผมก็ยังมองว่าแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับผมยังคงเล่นได้ยังคงใช้จ่ายถังได้หมุนเวียนถังได้เอาง่ายๆครับเราจะไม่เสียถังฟรีได้ทรัพยากรกลับมาเยอะครับผมถ้าถามว่าสำหรับสายฟรีหรือผู้เล่นที่เติมน้อยๆคุ้มมากนะครับแต่สำหรับคนที่เติมก็ยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะว่าของเติมมันไม่ค่อยคุ้มครับกิจกรรมมันมีแค่ร้านอาวุธเท่านั้นซึ่งคนที่เขาเติมเยอะๆอาวุธเขามันมีครบมีหมดแล้วนะครับผมมันก็เลยไม่คุ้มสำหรับเขาส่วนคนที่เล่นเป็นสายฟรีสายปกติเติมน้อยๆหรือเพิ่งเล่นอ่ะคุ้มครับผมจัดไปเลยสุ่มถัง600ถังจัดไปครับแต่ละสัปดาห์ผมพยายามแนะนำให้สุ่มถังอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะหาถังมันหาถังได้คืนนะครับอันนี้ในแต้มนี้หาได้100ครับผมแต้มใบไม้หาได้อีก150เป็น250แล้วแล้วก็หมุน Lucky Spin ก็ได้ถังกลับคืนมาอีกนะครับผมโหมีแต่ได้กับได้ครับทุกคนหมุนไปเลย ตัวเราจะได้เก่งเร็วขึ้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ